หนูดีมาแล้วจ้า
จะมั่วแล้วเนี่ยทำไมถึงมามีไม่มารับเราเลยเฮ้ยโรงเรียนก็เลิกตั้งนานแล้วอ่ะ เอาไปเดินตามมาหามามิที่ลานจอดรถดีกว่า ทำไมถึงไม่เห็นมามิเลยอ่ะ เฮ้ยหิวเยอะสิไปหาซื้ออะไรกินดีกว่า เฮ้ยพาไปโรงอาหารทำไมถึงมันเงียบอย่างนี้เขากลับบ้านกันหมดแล้วเหรอเนี่ยเงียบไปจังเลย ทำไมถึงมาอากาศมันน่ากลัวแบบนี้เนี่ยมันจะมีปะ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 ผีหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย คุณเขาเสียงดังไปได้
อ้าวพี่ดี เราใจหมดเลยเรียกว่าผี
ผีเผลออะไรกันคุณเขาว่าแต่คุณเขาอ่ะมันทำอะไรตรงนี้
หนูมาหาก่อนกินหนูหิวหนูรอมามีนานแล้วเนี่ยหนูท้องร้อนหมดเลย
นั่นน่ะสิว่าแต่ทำไมวันนี้หม่ามีมารับเราช้าจังเลยนะคุณเขา ฮ่าค่ำแล้วเนี่ย เขากลับบ้านกันหมดแล้วเหลือแค่เราสองคนเนี่ย
คุณเขา เฮ้ยเจอมามีนี่นะ
เฮ้ยคุณเขาจะไปไหน รอก่อนคุณ
มามีอยู่ไหนมามีอยู่ไหนมามีอยู่ไหน มามี
คุณ หยุดก่อนคุณ หยุดก่อนคุณ คุณจะไปไหนเนี่ย
พี่ดีพี่กินหนูได้ยินเสียงมามี
ไหนแต่มามีที่ไหนไม่เห็นมีเลย
หรือว่ามันไม่จะทิ้งเราแล้วพี่ดี
โถเอ้ยคุณเขา
หนูดี ขุนเขา
มามี
หนูดี ขุนเขา
มามีหนูนึกว่ามามีจะทิ้งหนูแล้ว
โอ้ยพี่ดี ขุนเขา หนูสองคนไปไหนมาเนี่ยมามีอะตามหาตั้งนาน
หนูรอมามีที่สนามฟุตบอลตั้งนานหนูไม่เห็นมามีมารับหนูเลย
ทำไมวันนี้มามีมาช้าจังเลยคะ
โอ้ยก็มามีนะสิ ขับรถมาอยู่ดีๆ รถมามีอะเกิดเสีย ดูสิมามีอะกว่าจะเรียกช่างอะไรมาซ่อมอะก็กินเวลาไปตั้งสองชั่วโมงอะทำให้พวกหนูรออะ
หนูดีว่ามามีจะทิ้งหนูแล้ว
โอ้ยคุณมามีอ่ะไม่ทิ้งลูกๆหรอก จะทิ้งได้ยังไงเนี่ย ในเมื่อมามีอ่ะรักลูกๆมากเลย เด็กๆก็อย่าลืมนะจำไว้ว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นน่ะ ก็ต้องไปรอตรงที่มามีบอกเข้าใจไหมห้ามไปกับคนแปลกหน้าโดยเด็ดขาดเข้าใจไหม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็จำไว้ด้วยนะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราในคลิปต่อไปด้วยนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง Nudee TV โอนายช็อตคุณเขาทีวีหนูดีเกมเมอร์ปอปาอาติดตามนะคะ บ๊ายบาย